แม่ค้าใจดีและก็ไม่
จะมาเล่นกับเพื่อน3คนเลย ซึ่งก็คือเลล่า
เปิด รวมทั้งประสู
และก็นิวซี
เอ็นดูและก็น้อง
เย้นิวซีอยู่นู่นไปเอาชีวิตรอดกันเลย โอเค
น้องระดาบอกว่าทุกวันจะเก็บเงินขายเกลือและไก่โคตร
มาต้นนี้สิแล้วเธอก็จะโชคดี
ตี 2 ตี 5 ที่นั่งเรียนตอน7 โมงเช้าถึง7 โมงครึ่งตอนเข้าเรียน
มากันหมดเลย3คน
น้องระดามาตั้งขายแบบนี้ทุกวันวันละ 30 ฟอง
ฮะ อ๋อเอ้ยอย่าตกอย่าตกนิว
ฟองละ15 บาท
เลล่าได้ที่แล้วเหลือแค่นิวซี
ลูกค้าเยอะทีเดียวครับ เพื่อนพ้อง
นิวซี
เรียนไม่ขาดสาย
รีบได้ที่แล้ว คุณได้เป็นแอเรียลได้เป็นนางเงือกเรียบร้อยแล้ว
ช่างผูกเกลือใส่ถ้วยทำเป็นชุดๆใส่ถ้วยแล้วปิดฝา ถ้วยด้วยพลาสติกไว้
smack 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 บินได้ด้วย
นานก็หมด ที่มาขายไข่เจียวและไก่ทอดแบบนี้
บินได้นะรู้ไหม
เพราะโรงเรียนมีการศึกษา และรักษาแม่ไม่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้วต้องเข้าขาย
ฮะฮะ กระโดดสิกระโดดสิ
หลังจากเรื่องราวของน้องระดาโด่งดังในโซเชียล
ฮะฮะฮะไม่มีใครกระโดดเลย
มีผู้ใหญ่ใจดีเมตตา
ฮะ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 
นำหมอผ้าไข่เจียว 30 บาท
ฮะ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  ฮะ ฮะ
น้องระดาบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
โอเคจะได้ อยู่กับ
ที่เอ็นดูแล้วก็ช่วยที่โรงเรียน
เพื่อนแล้วนะ นู่นนู่นนู่นเลล่านี่เลลูเลลูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิโอเคไปไปไป นี่คือเลล่านะ โอเค
คุณแม่ต้องเรียนประวัติอายุ 32 ปี
ทักทายกันได้นะ
คุณแม่ของน้องระดาบอกว่า ดีใจและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เอ็นดูน้อง ทุกวันนี้สอนลูกให้รู้จักหาเงิน
ซากสกปรกเนาะ
เพื่อว่าจะให้อยู่
ไปทางไหนดีฮะ
เรียนได้
FM1 F A F A Y F A Y F A น่ากลัวน่ากลัวเกือบตกเลยน่ากลัว จะเล่นทั้งหมด5เกม5ตานะจ๊ะ
น้องระดาเข้ามาช่วยเหลือเรื่องค่าเรียนของน้องแล้ว
ฮะ เดี๋ยวหนูโดนเหรอ
ฉันตั้งใจอยากช่วยเหลือเพิ่มเติม
เดี๋ยวโดนเหรอ
งานนี้ ผู้ปกครองและผู้
ฉันเนี่ย
ดูแลงาน
โดนเหรอ
น้องของเราก็จะตั้งใจเรียน ได้ทำหน้าที่อย่างดีทุกคน
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ อ่ะ <coughs> อยากบอกเลยนะว่า
น้องระดาสติแม่ของโรงเรียนและของประเทศ
ฉั
ไม่ได้ของเรา
นน่ะ
ที่จริงแล้วต้องทำอย่างนี้คือ
คือ
ทำไมคนหนุ่มสาวเหล่านี้มาร่วม
ตกรอบโอ้ my gosh oh my gosh
ไม่มีความเครียด ไม่เล่นวิดีโอเกม
ตกรอบเพราะ
ไม่เล่นโทรศัพท์มือถือ
ว่ามันไม่มีทางมีใครรอดหรอก เพื่อนก็ตุยตามฉันมา
คำตอบก็คือ หนุ่มสาวชาวไทย
อ่ะฮ่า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 
ที่ ในวัย จะทำกิจกรรม
ถามในใจอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เกม แปลตรงตัวก็คือคุยกับการเล่นเกมกระดาน
นี่คือเรรูฉันเล่นทั้งหมด 5 ตานะลืมบอก
เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับการไฟฟ้าการประเทศต่างๆทั่วกรุงดากัสการ์
ตอนนี้เป็นตาที่ 3 แล้ว
เพราะคนหนุ่มคนสาวเหล่านี้เบื่อการดูข่าวร้ายๆข่าวสงคราม
ซึ่ง ตอนนี้2 ทุ่มแล้วเจ๊ ตาที่3อ้อ
กลาเดียดูอาซาเล่สมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มเกมกระดานบอกว่า
ย ไม่กี่วิก็คงรอดมั้ง
การเล่นเกมกระดานเป็นวิธีที่ดีในการทำให้คนมารวมตัวกัน
โอ้โห
แลกเปลี่ยนบรรยากาศต่างๆและช่วยโดยผู้ที่มาร่วมเล่นเกมกระดาน
เฮ้ย เฮ้ยเกม
100 บาทก็สามารถเลิกเล่นเกมกระดานต่างๆหรือเกมไพ่ที่ตัวเองไม่มากมาย
หรือว่าจะแพ้อีกรอบเนี่ย
ทำให้คนหนุ่มคนสาวได้มาพบปะพูดคุยกัน ไม่เพียงต้องเล่นโทรศัพท์มือถือและวิดีโอเกมอยู่คนเดียว
รู้ รู้ว่าเก่ง รู
เรียนเป็นการเราราวๆ5,000
้
ปี
น้อยเนี่ย
ครอบครัวสมบัติและได้รับความนิยมมากที่สุดตลอดกาล
โอ้ ย
คือเพลงเศรษฐี หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Monopoly เริ่มมีงานต่อมาท้าวคู ขายได้ทั่วโลกถึง 300 ล้านเหรียญ คนไทยที่มีลูกเศรษฐี ไม่มีใครรู้จักเพลงเศรษฐี และความเป็นเพลงเป็นราวก็อย่างที่เล่นเพลงช่วงปีใหม่
แค่ 2 เกม อยากเล่นเกมเดรสอยากเล่นเกมเดท เด่นฮะ
นี้ก็ เพื่อ
อยากเล่นเกมเด่น
เพื่อของคนหาเพียง
โอเคโอเคโอเคเล่นเกมเด่น เดรสเป็นเพชรเปล่า โอเค เราเล่นกันมา5ตาเนาะ5ตา5ตา เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะ ตานี้เจอบ่อยมากตั้งแต่ EP ที่4ใช่แล้วแหละ คลิปที่แล้วพิมพ์ผิดไปพิมพ์ EP 3แต่จริงๆมันเป็น EP 4 เหนื่อยใจ คือนี่แหละนิวซีแล้วเลลู อยากเล่นเกมเดทอยากเล่นเกมเดท เลลูเลลูเลลู ไอ้ตายแล้วเลล่าออกโอ้ยเสียดายทุกคนก็ได้เห็นแค่หน้าเลล่าแล้วล่ะ เล่นอยู่ ชิชิล่าเกาะหัวด้วยเพื่อน ไม่ชิชิล่าเกาะหัวได้เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะแชะ แชะ แชะ คุณเบคอน คุณเบคอนอยากให้ฉัน
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปให้ไหม
พระราชสัญญาประจำวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
ไม่ ถ่ายรีบถ่ายให้หมดไม่สนลูกใครถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายฉันจะถ่ายทำไม หึ ไม่รอดแน่นอน1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์
วันนี้เวลา 8:52 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเข้า
โอ้ย โอ้ยปีน ปีนโอ้ย โอ้ยมันไม่ถึงอ่ะ
เพื่อทรงพระราชวโรกาสให้นายอนุชา
โอ้
สุทธวานนท์
ย
กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
อีกตา
นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1.
อีกตาก็แล้วกัน
นายปริวิทย์วสุรัตน์ ครูศูนย์กิตติมศักดิ์สาธารณรัฐไซปรัสประจำประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท
อ่ะคลิปนี้ 6ตาโอเค
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องราชมณฑ
โอเคคลิปนี้ 6 ตาและเปลี่ยนแล้วเพราะว่าตายบ่อยเกินยากอ่ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากห้างหุ้นส่วนจำกัดพรชัยเอ็นเตอร์เทรด เพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนา
ยากอ่ะอย่าเบียดสิ
โครงการพัฒนาผู้เรียนรู้และชัยพัฒนา
อย่าเบียด
บ้านเวียงพระพร ศูนย์ผลิตและกระจายพันธุ์สัตว์ตำบลป่างิ้ว อำเภ เวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย 2. นงนพ ยงอรรัตน์ และคณะผู้สมัครแทน
คุณผมหรือคุณเบคอนคุณคิดว่าจะ
และสมทบทุนมูลนิธิ
ให้ฉันถ่ายรูปกับพวกผมเหลืองแล้วก็เบคอนอีกคนไหมอ๋อไปแล้ว
เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา
เสียดายจัง
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดเครื่องเขียนเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
งั้นเอาเบคอนที่ คุณคิดว่าฉันจะถ่า ย
ในฐานประจวบเหาะผู้อำนวยการสำนักงานช่าง
ไม่อยากดูอ่ะเพราะว่า หน้าเหมือนลิง
สภากาชาดไทย นำนายชอนแอวอนสตีเวนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท
ไม่อยากดู เพราะว่าขี้เกียจดู
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนการศึกษามอบแก่นักเรียนนักศึกษา
โอ้ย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  เหลือแค่นิวซีเลล่าหายไปไหนแล้วไม่รู้ฮะ
และสนับสนุนการปฏิบัติงานตามพันธกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต
เห็นอะไรเมื่อกี้ไหม
นายเฉลิมยศถาวโรฤทธิ์
เห็นอะไรไหม
นายกสมาคมศิษย์เก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
จะมาแล้วอู้
นำคณะกรรมการสมาคม
ระเบิดกระปิก
และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล
แล้วก็ครันช์ อ๋อ
ชิงถ้วยพระราชทาน
อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆสิไม่ดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาท
อย่ามาเล่นกับไฟ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
Ouch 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 กระโดดลง
ในโอกาสนี้กลุ่มผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
นี่ โอเค
นายวิจิตร
คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน
ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลกรุงเทพมหานคร
ใครชอบก็กดติดตาม ดีกว่านั้นก็กดอ่ะใครชอบก็กดไลค์ดีกว่านั้นก็กดติดตามเนาะโอเค
นำคณะกรรมการสมาคมและคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งมินิมาราธอน